เราอยู่ในยุคที่สงครามมีแต่เรื่องโดรน เรื่องไซเบอร์เทคโนโลยีล้ำๆทั้งนั้นเลยนะคะ แต่ว่ามันมีรายงานฉบับหนึ่งที่น่ากังวลมากออกมาค่ะ มันทำให้เราต้องกลับมาตั้งคำถามเลยว่า หรือสงครามในยุคนี้กำลังจะย้อนกลับไปสู่ความโหดร้ายเหมือนเมื่อ100 ปีก่อน วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันในข้อกล่าวหาที่ว่า รัสเซียอาจจะกำลังใช้อาวุธเคมีต้องห้ามในยูเครนค่ะ แหล่งข้อมูลหลักของเราวันนี้ก็มาจากรายงานของสำนักข่าว Associated Press หรือ AP นะคะ ซึ่งเขาไปอ้างอิงข้อมูลโดยตรงเลยจากหน่วยข่าวกรองของเยอรมนีกับเนเธอร์แลนด์ เราจะมาดูกันค่ะว่าข้อกล่าวหานี้มันมีมูลแค่ไหน มีหลักฐานอะไรมายืนยันแล้วที่สำคัญเลย ถ้ามันเป็นเรื่องจริง โลกเราจะเปลี่ยนไปได้ขนาดไหน
ใช่เลยครับ คือประเด็นนี้มันใหญ่กว่าแค่เรื่องยุทธวิธีในสนามรบมาก ๆ นะครับ เพราะมันคือการท้าทายเส้นแบ่งทางศีลธรรม กฎหมายระหว่างประเทศที่ทั่วโลกพยายามสร้างกันขึ้นมา เพื่อไม่ให้ประวัติศาสตร์มันซ้ำรอยเดิม การทำความเข้าใจเรื่องนี้เลยเหมือนกับการมองเข้าไปในอนาคตของสงครามเลยครับ
น่าสนใจมากค่ะ งั้นเรามาเริ่มแกะรอยกันเลยดีกว่า รายงานของ AP ที่ออกมาเมื่อวันที่ 3 กรกฎาคม อ้างข้อมูลจากหน่วยข่าวกรองเยอรมนีหรือ WEHR กับของเนเธอร์แลนด์ MIVD เขาบอกว่าตรวจเจอการใช้สารเคมีในสนามรบ มันคือสารอะไรเหรอคะ
ในรายงานระบุชื่อมาชัดเจนเลยครับสองตัวที่น่ากังวลมากๆ
สองตัวเลยเหรอคะ
ครับ ตัวแรกคือแก๊สน้ำตา CS ซึ่งหลายคนอาจจะพอคุ้นเคยอยู่บ้างจากการใช้ควบคุมฝูงชน แต่ว่าการเอามาใช้ในสนามรบเนี่ยถือว่าผิดกฎหมายนะครับ แต่ตัวที่น่าตกใจกว่านั้นคือตัวที่ 2 ครับ ชื่อว่าคลอโรพิครีน
คลอโรพิคริน ชื่อไม่ค่อยคุ้นหูเลยค่ะ มันใช้พวกแก๊สพิษแบบที่เราเห็นในหนังสงครามอะไรแบบนั้นหรือเปล่าคะ
ต้องบอกว่ามันคือของจริง และอาจจะน่ากลัวกว่าในหนังเยอะเลยครับ ที่น่าขนลุกคือคลอโรพิครินเนี่ยไม่ใช่สารเคมีที่เพิ่งคิดค้นขึ้นมาใหม่นะครับ แต่มันคือ ผีจากประวัติศาสตร์สงครามโลกครั้งที่หนึ่งเลย
เดี๋ยวนะคะ จากสงครามโลกครั้งที่หนึ่งเลยเหรอคะ
ใช่ครับ มันถูกใช้ครั้งแรก ๆ ในสนามเพลาะที่ยุโรปเมื่อร้อยกว่าปีก่อน ฤทธิ์ของมันรุนแรงมาก ไม่ใช่แค่ทำให้ระคายเคือง แต่มันโจมตีระบบทางเดินหายใจโดยตรงเลย ทำให้เหยื่อสำลัก หายใจไม่ออก แล้วก็อาจจะเสียชีวิตได้เลยครับ
โห นี่เรากำลังพูดถึงอาวุธจากสงครามโลกครั้งที่หนึ่งที่กลับมาโผล่ในสนามรบยุคนี้จริงๆเหรอคะ การที่อาวุธอายุเป็นร้อยปีที่โลกเคยคิดว่าเราก้าวข้ามมันไปแล้ว มันกลับมาอีกครั้ง มันบอกอะไรบางอย่างที่น่ากังวลมากๆเกี่ยวกับสงครามครั้งนี้เลยนะคะ
ประเด็นนั้นเลยครับ มันสะท้อนให้เห็นว่าพอสงครามมันยืดเยื้อแล้วมันถึงทางตัน บางทีข้อจำกัดทุกอย่างก็อาจจะถูกทำลายลง การใช้อาวุธแบบนี้มันเลยไม่ใช่แค่เรื่องผิดกฎหมาย แต่มันเป็นสัญลักษณ์ของการถอยหลังกลับไปสู่ยุคมืดของการทำสงครามจริง
ซึ่งการกระทำแบบนี้มันผิดกฎหมายระหว่างประเทศแบบเต็มๆเลยใช่ไหมคะจำได้ว่ามีส่วนที่สัญญาที่ห้ามเรื่องนี้อยู่
ๆ ใช่เลยครับ นี่คือการละเมิดอนุสัญญาว่าด้วยการห้ามอาวุธเคมี หรือ CWC อย่างชัดเจนที่สุดเลย อนุสัญญานี้ไม่ได้ห้ามแค่การใช้นะครับ แต่ครอบคลุมไปถึงการผลิตการพัฒนา และก็การครอบครองด้วย สิ่งที่ทำให้เรื่องนี้มันซับซ้อนขึ้นไปอีกก็คือ รัสเซียเองก็เป็นหนึ่งในรัฐภาคีที่ลงนามในอนุสัญญานี้ด้วย
อ้าว การที่รัสเซียเองก็เป็นผู้ลงนามใน CWC มันยิ่งทำให้เรื่องนี้น่าแปลกใจขึ้นไปอีก แล้วในทางปฏิบัติการเป็นผู้ลงนามมันมีผลผูกมัดแค่ไหนคะ หรือมันเป็นแค่ข้อตกลงเชิงสัญลักษณ์ที่ พอถึงเวลารบจริงก็ไม่มีใครสนใจ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยครับ คือในทางทฤษฎีเนี่ยมันมีผลผูกมัดทางกฎหมายอย่างสมบูรณ์เลยนะครับ แล้วก็มีองค์กรอย่าง OPCW คอยตรวจสอบอยู่ แต่ในทางปฏิบัติ การบังคับใช้กับประเทศมหาอำนาจในระหว่างที่สงครามกำลังดำเนินอยู่เนี่ย มันเป็นเรื่องที่ท้าทายมากๆ ดังนั้นการละเมิด CWC ถ้ามันเกิดขึ้นจริง มันจึงเป็นการทำลายความเชื่อมั่นในระบบกฎหมายระหว่างประเทศทั้งหมดเลย ไม่ใช่แค่การผิดข้อตกลง แต่มันคือการส่งสัญญาณว่ากฎกติกาที่โลกยึดถือร่วมกัน อาจจะไม่มีความหมายอีกต่อไปแล้วครับ
ที่น่ากังวลไปกว่านั้นอีกคือ ในรายงานบอกว่านี่ไม่ใช่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแค่ครั้งสองครั้ง แต่เหมือนจะถี่ขึ้นเรื่อยๆด้วย
ถูกต้องครับ นี่คืออีกจุดที่น่าเป็นห่วงมาก ข้อมูลจากหน่วยข่าวกรองชี้ว่า การใช้สารพวกนี้เริ่มหนาหูขึ้นตั้งแต่ช่วงต้นปี 2025 โดยเฉพาะในแนวรบด้านตะวันออกของยูเครน ซึ่งเป็นจุดที่การรบมัน ดุเดือดที่สุด การเพิ่มความถี่อาจจะมองได้ 2 แบบนะครับหนึ่งคือเป็นการเปลี่ยนแปลงทางยุทธวิธีอย่างชัดเจนเลย คือมองว่ามันเป็นอาวุธที่มีประสิทธิภาพ 2. คืออาจจะเป็นการทดสอบปฏิกิริยาของนานาชาติ ว่าจะทำอะไรได้บ้าง ถ้าพวกเขาใช้มันบ่อยขึ้น
เข้าใจแล้วค่ะ คือเรามีข้อมูลจากหน่วยข่าวกรองของเยอรมนีกับเนเธอร์แลนด์ แต่ว่านั่นก็ยังเป็นแค่รายงานข่าวกรอง ซึ่งบางครั้งก็อาจจะถูกใช้เป็นเครื่องมือทางการเมืองได้เหมือนกัน แล้วมีหลักฐานอะไรที่เป็นรูปธรรมจากในสนามรบมั่งไหมคะ ที่มายืนยันเรื่องนี้
หลายสิบนายเลย ถูกส่งตัวมารักษาด้วยอาการแปลก ๆ ที่ไม่เหมือนโดนอาวุธทั่วไป
อาการแปลกๆนี้คือแบบไหนคะ
อาการมันสอดคล้องกับตำราพิษวิทยาของคลอโรพิครีน กับแก๊สน้ำตา CS แบบเป๊ะ ๆ เลยครับ คือเริ่มตั้งแต่ตาแดงก่ำแสบร้อนน้ำตาไหลไม่หยุด หายใจติดขัดอย่างรุนแรง เหมือนมีอะไรมาบีบคอ แต่ที่หนักที่สุดเลยนะ คือมีรายงานว่าทหารหมดสติในสนามรบไปเลย
เดี๋ยวหมดสติในสนามรบเลยเหรอคะ แค่ฟังก็รู้สึกหายใจไม่ออกแล้ว นึกภาพตามไม่ออกเลยว่าทหารที่อยู่ตรงนั้นต้องเจอกับอะไร มันเปลี่ยนผลการรบในจุดนั้นไปเลยหรือเปล่าคะ
มันเปลี่ยนเกมในสนามเพลาะไปเลยครับ ลองนึกภาพทหารที่กำลังยึดที่มั่นอยู่ในบังเกอร์ จู่ๆก็มีโดรนบินมาปล่อยควันพิษลงไป ทหารก็อยู่ในที่กำบังไม่ได้อีกต่อไปแล้ว ต้องวิ่งหนีออกมากลางที่โล่ง
อ๋อ
ซึ่งนั่นก็ทำให้พวกเขากลายเป็นเป้านิ่งของปืนใหญ่ หรือโดรนอื่น ๆ ทันที มันเลยไม่ใช่แค่อาวุธที่ทำให้ป่วยนะครับ แต่มันเป็นเครื่องมือทางยุทธวิธีที่โหดเหี้ยมมาก ในการล้างบางพื้นที่ป้องกัน
โห ฟังดูแล้วมันเป็นยุทธวิธีที่เลวร้ายมากจริง ๆ ค่ะ แล้วนอกเหนือจากอาการของทหารแล้ว หลักฐานทางกายภาพอื่น ๆ ล่ะคะ มีพูดถึงบ้างไหม อย่างพวกภาพถ่ายหรือวิดีโอ
มีการอ้างถึงครับ ในรายงานระบุว่า มีภาพถ่ายจากดาวเทียม แล้วก็วิดีโอจากแนวรบที่ช่วยสนับสนุนข้อกล่าวหาพวกนี้
พอพูดถึงภาพถ่ายดาวเทียม เราจะมองเห็นอะไรจากภาพพวกนั้นเหรอคะ คือเราไม่น่าจะมองเห็นตัวสารเคมีได้โดยตรงใช่ไหม
ถูกต้องครับ เรามองไม่เห็นโมเลกุลของสารเคมี แต่สิ่งที่นักวิเคราะห์มองหาก็คือร่องรอยของการใช้งานครับ เช่น กลุ่มควันที่มีสีหรือลักษณะการกระจายตัวที่ผิดปกติ ไม่เหมือนควันจากระเบิดทั่วไป หรืออาจจะเห็นรูปแบบการใช้อาวุธที่น่าสงสัย วิดีโอจากโดรนในสนามรบก็เป็นหลักฐานสำคัญเหมือนกันครับ บางทีมันจับภาพตอนที่กระสุนควันพิเศษถูกยิง หรือโดรนกำลังปล่อยสารเคมีได้โดยตรงเลย พอเอาข้อมูลทั้งหมดนี้มาประกอบกัน ทั้งข่าวกรอง อาการของทหาร และภาพถ่าย มันก็เริ่มสร้างภาพที่ชัดเจนแล้วก็น่าเชื่อถือมากขึ้นเรื่อยๆ ครับ
หลักฐานชัดเจนขนาดนี้ และผลกระทบต่อทหารก็น่ากลัวมาก แต่ที่กังวลที่สุดเลยคือ นี่คืออาวุธเคมี สิ่งที่น่ากลัวคือการที่มันควบคุมไม่ได้เลยใช่ไหมคะ มันไม่ได้จบแค่ในสนามรบแน่
นั่นคือฝันร้ายที่สุดของอาวุธประเภทนี้เลยครับ มันเป็นอาวุธที่ไร้การควบคุม แล้วก็ไม่เลือกเป้าหมาย เมื่อสารเคมีถูกปล่อยออกมาแล้ว ลมคือผู้ตัดสินชะตากรรมเลย
ๆ โห
มันสามารถพัดพาสารพิษพวกนี้ไปได้ไกลหลายกิโลเมตร ไม่ว่าจะเป็นหมู่บ้านของพลเรือน ไร่นา หรือแหล่งน้ำ มันปนเปื้อนได้ทุกอย่างครับ และผลกระทบมันไม่ได้จบในวันเดียว มันอาจจะคงอยู่ในสิ่งแวดล้อมไปอีกนาน นี่คือเหตุผลที่ประชาคมโลกพยายามแบนมันอย่างเด็ดขาด เพราะความเสี่ยงที่มันจะลุกลามบานปลายไปสู่หายนะด้านมนุษยธรรมเนี่ยมันสูงเกินไปจริง ๆ
เมื่อมีหลักฐานที่ดูจะมัดตัวได้ขนาดนี้ออกมาสู่สาธารณะ ปฏิกิริยาจากนานาชาติเป็นยังไงบ้างคะ
ก็เป็นไปตามคาดครับ ทันทีที่รายงานนี้ถูกเผยแพร่ออกไป องค์กรด้านสิทธิมนุษยชนยักษ์ใหญ่ของโลกอย่าง Human Rights Watch แล้วก็ Amnesty International ก็ออกมาเคลื่อนไหวทันทีเลย ทั้งสององค์กรออกแถลงการเรียกร้องให้มีการสืบสวนเรื่องนี้อย่างเป็นทางการ โปร่งใส และก็เร่งด่วน โดยองค์กรระหว่างประเทศที่เป็นกลางเพื่อหาข้อเท็จจริง แล้วก็นำตัวผู้รับผิดชอบมาลงโทษ การออกมาขององค์กรเหล่านี้สำคัญมากนะครับ เพราะมันยกระดับเรื่องนี้จากแค่ประเด็นการทหาร ให้กลายเป็นวิกฤตด้านมนุษยธรรมที่โลกจะเพิกเฉยไม่ได้แล้ว
แล้วฝั่งรัสเซียล่ะคะ ซึ่งเป็นผู้ถูกกล่าวหาโดยตรงเลย มีการตอบโต้ออกมาว่ายังไงบ้าง
แน่นอนครับ ตามรายงานรัฐบาลรัสเซียออกมาปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาอย่างสิ้นเชิงเลย โฆษกกระทรวงกลาโหมระบุว่ากองทัพรัสเซียปฏิบัติตามอนุสัญญาระหว่างประเทศอย่างเคร่งครัด และก็ไม่มีนโยบายในการใช้อาวุธเคมีใด ๆ ทั้งสิ้นครับ
ก็เป็นไปตามคาดที่รัสเซียจะปฏิเสธนะคะ แต่ในมุมมองของนักวิเคราะห์ มันมีความเป็นไปได้ไหมคะว่า ข้อมูลจากหน่วยข่าวกรองตะวันตก อาจจะถูกใช้เป็นเครื่องมือทางการเมืองเพื่อกดดันรัสเซียอีกทางหนึ่ง หรือว่าหลักฐานมันแน่นหนาเกินกว่าจะเป็นแค่เกมการเมือง
ถ้าอย่างนั้น ประเด็นที่ต้องพิจารณาอย่างรอบคอบเลยครับ ในสภาวะสงครามทุกข้อมูลข่าวสารย่อมมีมิติทางการเมืองแฝงอยู่เสมอ แต่ในกรณีนี้สิ่งที่ทำให้ข้อกล่าวหามีน้ำหนักมากคือ การที่มันมาจากหน่วยข่าวกรองของหลายประเทศ ไม่ใช่แค่ประเทศเดียว และที่สำคัญกว่านั้นคือ มันสอดคล้องกับหลักฐานทางกายภาพและคำให้การจากภาคสนาม อย่างที่คุยกันไป คือมีทหารที่ล้มป่วยจริง ๆ มีอาการที่ตรงกับสารเคมีที่ถูกกล่าวหาจริง ๆ ดังนั้นการจะปัดตกข้อกล่าวหานี้ว่าเป็นแค่โฆษณาชวนเชื่อทางการเมืองอย่างเดียวก็ คงจะยากครับ มันมีข้อมูลที่จับต้องได้มาสนับสนุนมากเกินไป
ถ้าอย่างนั้นคำถามที่สำคัญที่สุดก็คือ แล้วยังไงต่อ ถ้าหากข้อกล่าวหานี้ถูกพิสูจน์ว่าเป็นความจริงขึ้นมา จะเกิดอะไรตามมาคะ มันจะเป็นแค่การออกแถลงการประณาม หรือว่ามันจะมีผลกระทบที่รุนแรงจริง
ถ้าพิสูจน์ได้ว่าเป็นความจริงนะครับ นี่จะเป็นจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่ของสงครามเลย ผลกระทบที่ตามมาจะรุนแรงและเป็นรูปธรรมแน่นอน การประณามในเวทีสหประชาชาติเป็นสิ่งที่ต้องเกิดขึ้นอยู่แล้ว แต่ที่น่าจะเห็นผลทันทีคือการออกมาตรการคว่ำบาตรระลอกใหม่ที่หนักหน่วงกว่าเดิมจากกลุ่มประเทศ NATO และก็สหภาพยุโรปครับ
ๆ คว่ำบาตรหนักกว่าเดิมนี่คือระดับไหนคะ เพราะทุกวันนี้ก็หนักมากอยู่แล้ว
อาจจะพุ่งเป้าไปที่ภาคส่วนที่ยังเหลือรอดอยู่ เช่นพลังงานนิวเคลียร์ หรืออาจจะเป็นการแบนสถาบันการเงินของรัสเซียทั้งหมด ออกจากระบบการเงินโลกอย่างสมบูรณ์แบบเลย ซึ่งจะสร้างแรงกดดันมหาศาลต่อเศรษฐกิจของรัสเซีย นอกจากนี้ในทางการทหาร มันอาจจะเป็นการเปิดทางให้ชาติตะวันตก ส่งมอบอาวุธที่ล้ำสมัยกว่าเดิมให้กับยูเครนเพื่อใช้ป้องกันการโจมตีในลักษณะนี้โดยเฉพาะ พูดง่าย ๆ ก็คือ มันคือการข้ามเส้นแดงที่จะนำไปสู่การตอบโต้ที่รุนแรงขึ้นในทุกมิติเลยครับ
ฟังดูแล้วสถานการณ์น่าเป็นห่วงแล้วก็เปราะบางมากๆเลยนะคะ งั้นขอสรุปภาพรวมทั้งหมดที่เราเจาะลึกกันในวันนี้อีกครั้ง เรากำลังเผชิญกับข้อกล่าวหาที่หนักแน่นว่า สงครามในยุคศตวรรษที่ 21 กำลังย้อนรอยกลับไปใช้ยุทธวิธีที่โหดร้ายของสงครามโลกครั้งที่ 1 โดยมีข้อมูลจากหน่วยข่าวกรองชาติตะวันตกเป็นตัวตั้งต้น และมีหลักฐานสนับสนุนทั้งจากอาการของทหารที่ได้รับผลกระทบโดยตรง รวมถึงภาพถ่ายต่างๆ จากสนามรบ ในขณะที่รัสเซียก็ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา และสถานการณ์ทั้งหมดนี้ก็กำลังแขวนอยู่บนเส้นด้าย ที่อาจจะนำไปสู่การคว่ำบาตรและวิกฤตการทูตที่รุนแรงยิ่งกว่าเดิม
ถูกต้องเลยครับ และการกลับมาของผีร้ายอย่างอาวุธเคมีในสนามรบสมัยใหม่นี้ มันทิ้งคำถามที่น่าขบคิดแล้วก็น่ากังวลไว้สำหรับพวกเราทุกคนเลยนะครับว่า เมื่อความขัดแย้งมันยืดเยื้อ และทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ เส้นแบ่งทางศีลธรรมและสมุดกฎกติกาของสงครามที่เคยตกลงกันไว้ มันกำลังถูกฉีกทิ้งไปทีละหน้าหรือไม่ และที่น่ากลัวกว่านั้นก็คือ หากการข้ามเส้นในครั้งนี้เกิดขึ้นจริง และไม่ได้รับการจัดการอย่างเด็ดขาด มันจะกลายเป็นการสร้างบรรทัดฐานใหม่อันน่าสะพรึงกลัวสำหรับความขัดแย้งอื่น ๆ ในอนาคตได้อย่างไร มันเหมือนกับการเปิดประตูบานหนึ่งที่เมื่อเปิดแล้ว อาจจะไม่มีใครสามารถปิดมันได้อีกเลยครับ